ครับสวัสดีครับผมพอแล้วครับก้อนคำอิสานบ้านแมด วันนี้ผมก็ได้ติดตามพ.เจริญพัฒนา 2018 ของเฮียตุ้ยครับ ของไอ้ เฮียนะครับเสี่ยอานันต์บ่ครับอยู่โคราชบ่ครับ คันว่าผิดผมอาจจะขออภัยเด้อครับ ตอนนี้กำลังเกี่ยวเขา ข้าวเจ้าหน้าปีอยู่ครับพี่น้องครับ ของไอ้พ่อไอ้ของพ่อใหญ่ประยูนครับ พ่อใหญ่ยูนบ้านพระเจ้าครับพี่น้องครับ อัดพ้นทีมงานในหำบ่ว่างครับพูดครับทีมงาน ประยุทธ์พูดครับทีมงานในหำบ่ว่างมาสั่นครับ เอาครับมาชมรถเกี่ยวเขาต่อ แล้วก็เพิ่นก็มีจำหน่ายรถเกี่ยวเขาครับ พ.เจริญพัฒนาครับ ของเฮียตุ้ย 2018 ครับ
แม่นบ่แม่นของเสียนั่นบ่ เสียนั่นโคราช
ครับของเสี่ยอานันต์อยู่โคราชครับ
โอ้ว่าครับ ทีมงานของเรา
ครับ กับทีมงานหำบ่ว่างครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะใต้เบิ้งเสือ เดี๋ยวครับ ครับนี่แหละทีมงาน หำบ่ว่างครับพี่น้องครับ 086-088-9670 ครับ มาติดต่อรถเพิ่นได้ครับ ทีมงานหำไม่ว่างครับหรือว่าว่าไงว่าหำบ่ว่างครับ ครับ ครับมาชมรถเกี่ยวข้าวต่อครับ ของเสี่ยนั่นอยู่โคราชครับพ.เจริญพัฒนา ของเฮียตุ้ยครับ new 2018 ครับ ผู้ใดสิมาติดต่อก็มาได้เด้อครับ รถเพิ่นก็มีจำหน่ายกันครับ สิมาติดต่อรถเกี่ยวข้าวหรือว่าสิมาติดต่อ ทีมงานหำบ่ว่างก็ได้ครับ มาติดต่อเลย ครับพี่น้องครับลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก้อนคำอิสานบ้านแมดเด้อครับ หากก้อนคำในนี้คอยโดนๆครับ แล้วครับ
เราตั้งเยอะ
เขาตั้งเมด
นี่ก็คนเลย
ครับตอนนี้เขาตั้งเมดแล้วครับ มีแต่เขาล่มครับเพิ่นว่า ตอนนี้กำลังเกี่ยวเขาของไอ้ พระไงประยูนอยู่ครับบ้านพระเจ้า ใกล้สิแล้วแล้วครับเดี๋ยวไอ้ ขันแล้วแล้วเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ้งเพิ่นเอาเขาขึ้นรถปิกอัพเด้อครับ <laughs> มาเบิ้งใกล้ๆครับ ครับผู้ใดสิมาติดต่อเพิ่นกับบ้าเด้อครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมกำลังเกี่ยวเขาพระประยูนบ้านพระเจ้าอยู่ครับ รถเกี่ยวเขาไอ้ของเสียนั่นอยู่โคราชครับ เกี่ยวเขาท่ามกลางบรรยากาศลมเย็นวีวีครับพี่น้องครับ ว่าหนาวว่าฮ้อนครับพี่น้องครับ เอาไปครับไปเบิ้งไอ้รถเอาเขาขึ้นรถปิกอัพครับพี่น้องครับ ครับสุดท้ายนี่ก็อย่าลืมกดติดตามเลยกดแชร์ก้อนคำอีสานแม่จะเด้อครับ คลิปหน้าพอกันไหม หักก้อนคำนี้คอยโดนๆครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม เอาครับมาเบิ้งบาดดิ ผู้ใดสิมาติดต่อเพิ่นกันนี่ครับรถขนเข่าเพิ่น ของผู้ใดก็ เอาครับมาผู้ใดสิมาติดต่อรถไอ้ปีครับขนเข่า ของไอ้ถาวรฟาร์ม อยู่บ้านไปพระเจ้าครับกลับมา
บอกทะเบียนมานะบอกทะเบียนมานะ
ครับนี่ครับทะเบียน อยู่นี่บม5949 101ครับ มาติดต่อเพิ่นครับตัวนี้กำลังไอ้ รถเกี่ยวเขากำลังเอาใส่รถปิกอัพพอยุครับตอนนี้ ขนได้หมดแล้วครับพี่น้อง ครับบาดนี้ไปก่อนนะครับบาดนี้ สวัสดีครับผม